โยโยโย่ เฮ้ย โย อ่ะ
เนี่ย
อ่ะ เฮ้ย พวกเราฟันทองแก๊งสเตอร์บอกเลยว่าโคตรรวย เอ้าโคตร
รวย
โคตร
รวย
เธอมา battle กับเราบอกเลยมึงโคตรซวย เอ้าโคตร
สวย
เอาโคตร
สวย
แต่ถ้ามึงข้องใจก็นัดกันมาวางมวยเลยไอ้ ไอ้ เฮ้ย เฮ้ย
โย่ มิสซับ
เฮ้ย
เมียพี่น้ำมันปักมาก
เฮ้ย
เมียพี่น้ำมันปักมากบ่นเช้าบ่นสายบ่นบ่ายบ่นเย็น เลิกไปไม่ต้องคิดมาก
เฮ้ย
เลิกไปไม่ต้องคิดมากมาอยู่กับหนูหนูจะเล่นท่ายากให้พี่ทั้งคืน
อ่ะ เฮ้ย
ร้องดีแต่ไม่ห่วงจังหวะเลย ชอบชอบชอบ
ได้ได้ได้
อยู่บ้านแล้วมันร้อนใจ อยู่บ้านแล้วมันร้อนใจออกมาอยู่กับหนูได้ไหมหนูไออภิสดา ได้ข่าวพี่ชอบสวดมนต์ได้ข่าวพี่ชอบสวดมนต์ช่วยมาพรมน้ำมนต์ให้หนูได้ปะ
รู้ได้ไงอ่ะ โย่ซับไปให้
ส่วนตัวผมนั้นชอบไทยอินไทยอิน
ครับผม
เอาแม่คนนั้นใส่เสื้อสีขาวเอาแม่คนนั้นละใส่เสื้อสีขาว
คอยาวหรือคออุด
ไม่ต้องพูด
คนนั้นใส่เสื้อสีขาว
แม่คนนั้นนั่งคอยาวเป็นคออูด
แม่คนนั้นใส่เสื้อสีส้มแม่คนนั้นละใส่เสื้อสีส้ม
แม่คนนั้นควักนมให้ลูกดูด
แม่คนนั้นจะมาจะขึ้น แม่คนนั้นแบบก็คำมาขึ้น
พระมาขึ้นแต่มาขามจินจุ้ง
แม่คนนั้นกับ แม่คนนั้นกับ